ทำแกงส้ม พริกแกงเผ็ด พริกแกงเผ็ด ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง เอาแต่ตัว น้ำเดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง ไม่มีสูตรใดๆนะครับ ทำกินเองง่ายๆ ตำให้เข้ากันเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ พริกแกงปลากระป๋องตำคลุกเข้ากันเรียบร้อย เตรียมไว้ ปลากระป๋องกับพริกแกงตำเรียบร้อย ใส่ลงไปเลยครับ เครื่องปรุงตามใจชอบ อยากเติมอันไหนก็เติมได้ตามใจชอบครับ เมนูแกงส้มดอกแคครับ ใส่ถั่วฝักยาวด้วย มะขามเปียกไม่แดงแต่เป็นสีดำ ใส่ลงไปเลยครับ มะขามเปียก สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนชอบกินเปรี้ยวกินเผ็ดตามใจชอบนะครับ ไม่มีสูตรนะครับ ไม่มีสูตรใดๆนะครับ ทำกับข้าวกินเองง่ายๆ ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยครับ แกงส้มดอกแคนี้ดอกแคเตรียมไว้แล้วครับ ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยเพิ่มความแซ่บครับ อันนี้อยู่ทำกินเองนะครับ ไม่มีสูตรนะครับ ทำกินเองง่ายๆ ใส่น้ำปลาร้าหน่อยหนึ่งเพิ่มความแซ่บ น้ำเข้มข้นมาก ปลากระป๋องกระป๋องเดียวครับ พริกแกงปลากระป๋องตำคลุกเคล้ารวมกัน ใส่ถั่วฝักยาว รอให้ถั่วสุกแป๊บหนึ่ง ผงปรุงรสครับ น้ำปลากระป๋องที่ไม่ได้ตำด้วย เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ครับ ใส่ลงไป จะได้ออกเข้มข้น แกงส้มปลากระป๋องดอกแคครับ เดือดได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวก็ใส่ดอกแคลงไป ดอกแคที่เตรียมไว้ใส่ลงไปได้เลยครับ นี่ดอกแค ใส่ดอกแคลงไปเลยครับ เข้มข้น แกงส้มดอกแคปลากระป๋องครับ เรียบร้อย ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ แกงส้มดอกแคครับ เรียบร้อย